สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของสงครามรัสเซียยูเครนกันต่อนะครับ โดยเรื่องราวในวันนี้เองเนี่ยเพิ่งมีการประกาศออกมาในวันนี้เลยนะครับผมคือข่าวเนี่ยสดๆร้อนๆมากๆเลยนะครับ ก็คือวันที่ สิบเจ็ด นี้เลยนะ ได้มีคำสั่งใหม่สำหรับทหารรัสเซียทุกคนที่ไปรบในยูเครน สาม ข้อนะครับ และทหารทุกคนเนี่ยต้องปฏิบัติตามนะครับผมคำสั่งนี้มาจากผู้บัญชาการสูงสุดของกองทัพรัสเซียที่ประจำอยู่ในยูเครนเลยนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าเนื้อหาเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยนะครับผมเมื่อช่วงที่ผ่านมาเนี้ยมีการโจมตีตึกที่ทหารรัสเซียอยู่ถูกไหมแล้วก็มีทหารรัสเซียตายจำนวนมาก สาเหตุที่ได้ลงข่าวเนี่ยนะครับผมก็คือทหารรัสเซียเนี่ยเล่นมือถือกันครับ แล้วก็สัญญาณมือถือเนี่ยมันก็แบบเฮ้ยตรงนี้มันไปกระจุกรวมกันเยอะทำให้ทหารยูเครนนะรู้ได้ว่านี่เป็นจุดที่ทหารรัสเซียเนี่ยซ่องสุมกำลังอยู่นะครับก็เลยโจมตีกันไป ตรงนี้เองอะข่าวออกมาแบบนี้ก็เป็นเพราะทหารรัสเซียแอบเล่นมือถือ แต่ก็มีข่าวออกมาเหมือนกันว่าคนรัสเซียก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยเชื่อกับเรื่องราวนี้ แต่หลังจากมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยล่าสุดนะครับก็ได้มีการประกาศกฎข้อแรกมานั่นก็คือห้ามทหารรัสเซียนั้นใช้โทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตอีกต่อไป เพื่อเป็นการปกปิดสัญญาณนะครับผมไม่เห็นว่าใช้สัญญาณตรงไหนหรือว่ามีการใช้โทรศัพท์ตรงไหนอะไรยังไงนอกจากนี้เองนะครับผมข้อที่สองก็คือห้ามใช้ยานพาหนะที่ไม่ใช่ของกองทัพรัสเซียเพราะว่าก่อนหน้านี้ในการมาบุกยูเครนเนี่ยยานพาหนะก็มีไม่พอนะครับทำให้มีการใช้รถของพลเรือนมีการใช้ยานพาหนะที่เป็นรถยนต์ทั่วไปตอนนี้มีการสั่งห้ามไปแล้วสำหรับกองทัพรัสเซียแต่อันนี้ย้ำไว้ว่ากองทัพรัสเซียกับกองกำลังวากเนอร์เนี่ยปฏิบัติแยกกันนะครับผมก็ไม่ได้เหมือนว่าต้อง apply ตามคำสั่งเดียวกันนะครับก็เดี๋ยวคงต้องรอดูว่าอันนี้จะมีการ apply ไปมากน้อยขนาดไหนแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยก็คือห้ามไว้หนวดไว้เครานะครับห้ามไว้หนวดไว้เคราเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นเหตุผลด้านระเบียบวินัยซะมากกว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแบบผลของการต่อสู้นะครับแต่ข้อแรกเนี่ยเห็นอย่างชัดเจนเลยว่ามาจากเหตุการณ์การบึ้มตึกนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็เลยมีคำสั่งที่เด็ดขาดออกมาเพิ่มเติมแต่ตรงนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าคำสั่งตรงนี้ทั้งสามข้อเลยนะจะช่วยทำให้กองกำลังรัสเซียเนี่ยจะได้ชัยชนะเพิ่มขึ้นได้ไหมนะครับเพราะผมก็ยังไม่ได้มองเห็นนะว่ามันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของกองทัพได้ยังไงเท่าไหร่เลยอย่างโกนหนวดโกนเคราอย่างเงี้ยนะครับผมหรือว่าห้ามใช้ยานพาหนะที่ไม่ใช่ของกองทัพรัสเซียเผลอๆให้ใช้มากกว่ากองทัพรัสเซียเนี่ยอาจจะมีประโยชน์มากกว่าด้วยซ้ำถูกไหมเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่โอเคเขาอาจจะกลัวเรื่องการไปแบบละลานทรัพย์สินประชาชนหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมแต่อย่างข้อแรกเนี่ยก็มาจากผลพวงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยแต่ก็เดี๋ยวคงต้องรอดูนะว่าหลังจากการสั่งไปแล้วเนี่ยมันจะช่วยยกระดับกองทัพหรือว่าจะทำให้กองทัพเนี่ยเปลี่ยนไปในรูปแบบไหนนะครับอ่ะไอ้ห้ามเล่นโทรศัพท์มือถือเนี่ยอีกจุดหนึ่งด้วยก็คือหนึ่งอ่ะไม่ปล่อยสัญญาถูกไหม สองก็คือไม่ต้องให้ทหารเนี่ยรับรู้ข่าวอะไรมากนะครับก็คือรับรู้เท่ากับสิ่งที่กองทัพต้องการให้รับรู้ก็พออันนี้ก็มีมูลอยู่นะครับผมท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World แล้วก็ฟังข่าวอะไรก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ